จากการร่วมรัฐบาลรวมทั้ง นะครับเรียกร้องให้พี่น้องแสดงพลังกัน นะครับหลังจากนี้ไปก็คงจะมีความเข้มข้นขึ้นในการที่จะ ทำกิจกรรมและติดตามตามข้อเรียกร้อง นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเฝ้าติดตามก็คงจะเข้มงวดเข้มข้นหลังจากวันที่1เป็นต้นไป นะครับหลังวันที่1ก็เห็นท่าที นะครับก็จะได้ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ รวมถึงประเด็นที่เป็นข่าวตั้งแต่ เช้าหรือเมื่อวานนะครับ ที่กล่าวหาว่าผู้ชุมนุมหรือแกนนำบางท่าน ได้เรียกร้องการรัฐประหาร นะครับขอยืนยันนะครับ วันนี้เป็นที่แปลกใจคือ พรรคฝ่ายค้าน และฝ่ายรัฐบาล กลายเป็นประสานเสียงร่วมกันมากล่าวหาพี่น้องประชาชนผู้ออกมาชุมนุม ผมไม่รู้ว่าฝ่ายการเมืองกลัวธงชาติไทยของพี่น้องมากขนาดนี้เชียวเหรอ นะครับ แทนที่พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนจะไปทำการตรวจสอบรัฐบาล แทนที่จะเรียกร้องให้คุณแพทองธารชินวัตรได้แสดงสปิริตด้วยการลาออก แต่พรรคฝ่ายค้านกลับมาตรวจสอบการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนว่าเป็นผู้เรียกร้องให้เกิดการรัฐประหาร นะครับวันนี้ได้หารือกับทุกท่าน นะครับเบื้องต้นได้หารือกับตัวแทนแกนนำทั้งอาจารย์ปานเทพพี่ตู่จตุพรทนายนกเขา เรายืนยันนะครับว่าแนวทางของพวกเรา นะครับของกลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดินไม่เคยเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารจาก กองทัพใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่เราเรียกร้องนะครับให้นายกรัฐมนตรีได้แสดงสปิริตด้วยการรับผิดชอบคำพูด นะครับเราเรียกร้องให้พรรคร่วม ถอนตัวจาก การร่วมรัฐบาล นะครับแล้วเรา สนับสนุนยืนเคียงข้างกองทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติ การเรียกร้องให้กองทัพปกป้องอธิปไตยของชาติไม่ใช่การเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น พรรคประชาชนไม่ต้องกลัวธงชาติไทยหรอกครับ พรรคร่วมรัฐบาล และแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องกลัวเสียงของพี่น้องประชาชน นะครับนี่เป็นแค่ยกแรกเท่านั้น นับจากนี้ไปอย่างที่เรียนไปบอกนะครับว่าก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพลังของพี่น้องที่จะมาร่วมกัน นะครับหลังจากนี้จะยิ่งใหญ่กว่านี้ นะครับ ทุกท่านหลายท่านคงได้เห็นภาพเมื่อวานที่พี่น้องแม้ฝนตก ก็ไม่ได้ถอยกันเลย และพี่น้องที่มาร่วมกันเมื่อวานไม่ใช่แค่ ผู้สูงอายุที่หลายคนค่อนแค่นะครับ เมื่อวานได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่หลายกลุ่มนะครับคนทำงานวัยกลางคน นะครับรวมทั้งคนรุ่นใหม่ก็มาแสดงพลังแสดงออกในการรักชาติเหมือนกัน นะครับดังนั้นเมื่อวานจึงเป็นการร่วมกันของพลังแผ่นดินพลังของพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วน นะครับแล้วหลังจากนี้ ก็จะระดมกันมากขึ้นหารือกันมากขึ้น นะครับเพื่อกำหนดท่าทีในการเคลื่อนไหวใหญ่ อย่างที่ แกนนำบางท่านได้พูดไปนะครับว่าหลังจากนี้ไม่ใช่แค่การเรียกร้องให้มีการลาออกเท่านั้น แต่เราพร้อมจะยกระดับนำไปสู่การ ไล่รัฐบาลทั้งคณะ นะครับซึ่งกิจกรรมก็คงเข้มข้นขึ้น และพื้นที่การชุมนุมก็ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกต่อไป หลังจากที่มีประกาศการไล่รัฐบาลซึ่งจะมีการยกระดับขึ้นเนี่ย พื้นที่การชุมนุมก็คงประชิดทำเนียบรัฐบาล นะครับ
ในส่วนของเราที่มีจุดมุ่งหมายก็คือในส่วนของให้นายกรัฐมนตรีแสดงสปิริตลาออกอะค่ะ มันก็มีบางคนที่เขามองว่าหากมีการลาออกของนายกรัฐมนตรีจริง ผู้ชุมนุมก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เพราะว่าอาจจะไม่ยอมรับในส่วนของนายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐบาลนี้เช่นเดียวกันเรายังไงบ้าง
ก็อยู่ที่เงื่อนไขของรัฐบาลต่อไป นะครับแน่นอนว่าถึงแม้จะมีการลาออก พรรคเพื่อไทยอาจจะให้คุณชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับดังนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่เงื่อนไขว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการปกป้องอธิปไตยหรือไม่หรือดำเนินนโยบายเกี่ยวกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคัดค้านหรือไม่เช่นนโยบายเรื่องของบ่อนคาสิโนนะครับดังนั้นเนี่ย ถึงแม้พรรคไหนจะมาเป็นรัฐบาลแต่ทิศทางในการขับเคลื่อนนะครับธงหลักๆก็คือการปกป้องอธิปไตยและก็ธงหลักก็คือไม่เอาเรื่องนโยบายที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามเช่นเรื่องของคาสิโน
ในส่วนของข้อเรียกร้องของเราอีกหนึ่งส่วนก็คือให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวค่ะ แต่ว่าเหมือนในขณะนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าล่าสุดก็บอกว่ามีการเสนอชื่อทูลเกล้าในส่วนของรัฐมนตรีที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วอะค่ะ
ถึงแม้จะมีการทูลเกล้าไปก็ยังมีเวลาในการถอนตัวนะครับยังอยู่ในกรอบเงื่อนไขเวลาที่จะสามารถดำเนินการถอนตัวจากพรรคร่วมได้นะครับอาทิตย์หน้า นะครับพวกเราก็จะเดินทางไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมทั้งพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับ เพื่อ ยื่นหนังสือให้มีการถอนตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไปที่พรรคร่วม รวมไทยสร้างชาติมาก่อนนะครับ
หลังจากที่เราไปยื่นเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติอะค่ะเขาได้ตอบกลับมาแล้วไหมคะว่าหลังจากนี้จะถอนตัวหรือไม่จากพรรคร่วมรัฐบาล
ยังไม่มีการตอบรับอย่างเป็นทางการมานะครับและมีแค่กระแสข่าวเรื่องการขัดกันเองภายในพรรค นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ พรรครวมไทยสร้างชาติชื่อพรรคคือรวมไทยสร้างชาตินะแต่สส เองยังรวมกันไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ขัดกันเองในชื่อพรรคอยู่
ค่ะในส่วนของม็อบเราอะค่ะมีการประเมินในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ยังไงบ้างคะสมมติว่าหากมีการเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือว่าอาจจะไม่มีการรับคำร้อง ตรงเนี้ยเราประเมินท่าทียังไงต่อ
ผมก็ประเมินกันเป็นรายวันเหมือนกันนะครับเพราะว่า เรื่องนี้ก็คงติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางคณะแกนนำของ พวกเราวัน จะหารือกันวันอังคารนี้นะครับจะมีการประชุมใหญ่กันอีกรอบหนึ่งเพื่อกำหนดท่าทีนะครับเตรียมพร้อมในวันอังคาร
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เห็นตอนนี้เหมือนเราได้เห็นการแก้เกมของฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะคุณแพทองธารนะคะที่มีข่าวว่าจะไปนั่งรัฐมนตรีว่า การกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งก็อาจจะเป็นการเตรียมหากโดนศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะค่ะ
ครับ
เรายังไงบ้าง
ถึงตรงนั้นก็คงต้องชูธงไล่รัฐบาลกันทั้งคณะ นะครับ
แนวทางที่บอกว่าวันที่1ขยายความก็เข้มข้นขึ้นให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมได้ไหมคะว่าลักษณะกิจกรรมจะเป็นยังไงจะ ล้อมทำเนียบจะเคลื่อนมวลชนไปที่ไหนหรือว่าจะเป็น
ยังไม่ปิดล้อมยังไม่ปิดล้อมทำเนียบนะครับก็จะเป็นการนัดแสดงพลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะขยับมาไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับก็คงจะใกล้ทำเนียบให้มากที่สุด นะครับเดี๋ยววันอังคารเนี่ยจะได้หารือกับคณะชุดใหญ่กันนะครับได้ชี้แจงกันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ ว่าวันที่1วันอังคารนี้ที่จะบอกว่าหารือกับชุดใหญ่หมายถึงหารือกับกลุ่มของแกนนำ
ใช่ครับคณะแกนนำใช่ครับใช่ครับ
พลังแผ่นดิน
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะยกระดับ
ใช่ครับ
การ
วันอังคารก็จะเป็นการประชุมร่วมกันชุดใหญ่นะครับทั้งคณะแกนนำแล้วก็ผู้ปราศัยที่เคยประกาศร่วมกันนะครับเพื่อ ประเมินสถานการณ์รวมทั้งท่าทีของเรื่องของศาลด้วยนะครับแล้วก็จะได้กำหนดทิศทาง ว่าเราจะมีการชุมนุมหรือว่ายกระดับประเด็นกันแบบไหนยังไง นะครับแต่ยืนยันวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นเร่งด่วนที่ได้หารือกัน เบื้องต้นนะครับว่าไม่มีข้อเรียกร้องในการที่จะนำไปสู่การรัฐประหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ
กังวลไหมคะว่าพอมันมีกระแสออกไปแบบนี้แล้วการนัดชุมนุมครั้งหน้ามันอาจจะทำให้คนไม่กล้าเข้ามา
ไม่กังวลครับผมคิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมกันเมื่อวานเนี่ยมีความชัดเจนในเชิงเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ พี่น้องมีความชัดเจนของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
เรากังวลไหมครับว่าการที่รัฐบาลออกมาบอกว่าขออนุญาตนะครับคือกล่าวหาว่าม็อบเนี่ยบุกรัฐประหารจะเอาข้อนี้มาดำเนินคดีกับม็อบด้วย
ไม่มีหรอกครับ คือข้อเรียกร้อง3ข้อของพวกเราเป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะครับจะดำเนินคดีก็คงไม่มีคดีอะไรที่จะสามารถดำเนินการได้ส่วนที่2คือว่าทาง ตัวแทนของพวกเราแกนนำก็คงไม่มีใครกลัวคดีหลายท่านก็ผ่านคดีกันมาทั้งนั้นนะครับพวกผมเองก็โดนคดีทั้งกบฏทั้งก่อการร้ายในราชอาณาจักรมาหมดแล้วนะครับคงไม่มีคดีอะไรที่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงไม่มีความเกรงกลัวในการที่รัฐบาลจะเอากฎหมายมาขู่ว่าจะดำเนินคดีกับแกนนำคนใดคนหนึ่งนะครับ
สัญญาณเมื่อวานนี้พูดได้ว่าม็อบจุดติดไหมคะ
เป็นที่ชัดเจนครับเราประเมินเมื่อวานนั่งคุยกันคร่าวๆหลังจากที่ยุติการชุมนุมนะครับประเมินว่าพี่น้องมีที่แสดงพลังเข้าร่วมในเกิน 100,000 คนนะครับเฉพาะพื้นที่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ก็เต็มพื้นที่นะครับแล้วมีการขยายออกไปถึงสนามเป้าแล้วก็บริเวณต่างๆดังนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าวันนี้พี่น้อง ได้ลบคำปรามาสของหลายท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่านักวิจารณ์วิเคราะห์ทางการเมืองต่างๆว่าไม่มีวันที่การชุมนุมจะมีการชุมนุมใหญ่ในอีกพศนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะออกมาปกป้องอธิปไตยของชาติทุกเมื่อนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อวานถือว่าเป็นการจุดไม้ขีดก้านใหญ่ก้านหนึ่งนะครับถือว่าจุดติดแล้วนะครับ
เราประเมินยังไงบ้างคะว่าการชุมนุม อาจจะกลุ่มผู้ใหญ่ที่เกษียณราชการออกไปแล้วที่ไม่เคย การเมืองเลยเมื่อวานนี้ก็มาโผล่ที่ม็อบอะค่ะ
ก็รู้สึกว่านี่เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งนายทหารหลายท่านทั้งในและนอกราชการต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ขึ้นแสดงตัวก็มีเยอะนะครับที่แสดงตัวก็มีพอสมควรเนี่ยดังนั้นเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อบ้านเมืองไม่ใช่ฝ่ายการเมืองใดการเมืองหนึ่งนะครับเป็นการรวมพลังของทุกกลุ่มสีนะครับทุกเหล่าข้าราชการทุกเหล่าดังนั้นก็เลยเห็นภาพของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะสีเสื้อใดนะครับวันนี้เมื่อวาน เป็นสีเสื้อเดียวกัน
เราประเมินยังไงบ้างคะกับการชุมนุมเมื่อวาน
ผมว่าส่งผลกระทบมากแล้วครับ นะครับ ต้องรีบออกมาจริงประเด็นโดยไม่พูดถึงข้อเรียกร้องของพวกเราแต่เป็นการกล่าวหาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องการรัฐประหาร นี้เราอธิบายมาชัดเจนตลอด1 ถึง 2 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงการรักษาอธิปไตยของประเทศนะครับการเรียกร้อง3ข้อไม่ใช่เพิ่งพูดเมื่อวานนะครับ ยังยืนยันนะครับกับแถลงการรอบแรกของพวกเราเรียกร้องให้นายกตรีลาออกนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวดังนั้นเนี่ยนี่คือหัวใจหลักของการชุมนุมมากกว่าถ้ารัฐบาลจะอธิบายเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเพียงแต่ว่าอย่ากล่าวหาผู้ชุมนุมอย่าดูถูก น้ำใจของผู้ชุมนุมเกี่ยวกับการรักประเทศนะครับด้วยการกล่าวหาว่าเป็นแผ่นเสียงตกร่องเรียกร้องการรัฐประหารนะครับขอยืนยันกันอีกรอบหนึ่งนะครับยืนยันนั่งยันก็ได้ว่าข้อเรียกร้องของพวกเราไม่เคยมีการเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น
ถ้าเรามองภาพของว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยแม้ว่าจะยาวนานแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดนายกไม่ลาออกการชุมนุมของเราก็ยังจะยังคงดำเนินต่อไป
ดำเนินต่อไปครับดำเนินต่อไปนะครับที่ผ่านมาก็ พวกเราก็ยืนหยัดไม่เคยถอยอยู่แล้วถ้าเกิดมีการประกาศชุมนุมใหญ่นะครับ ตั้งแต่พันธมิตรมาจนกปปส.นะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผม เมื่อประกาศที่จะลงถนนแล้วประกาศที่จะสู้แล้วพี่น้องประชาชนไม่มีวันถอยแล้วที่ เราเรียกร้อง ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศนี่เป็นหัวใจหลักดังนั้นประเทศไทยก็ถอยไม่ได้เหมือนกันประชาชนก็ถอยไม่ได้นะครับ อะไรนะ
ตอนนี้ได้เห็นข้อความของทางอเมริกาบ้างยังคะที่เขาออกมาประกาศ
ก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศก็ไม่นี่แหละฮะผมก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องที่แต่ละประเทศสามารถแสดงจุดยืนในแต่ละประเทศได้ โอเคครับ มีประเด็นนะ